สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายอาจกะสิมารีวิวของฝากด้วยจ้าพี่น้อง มาจากหากบหาเขียดเมื่อยๆมาเห็นของฝาก เศร้าเมื่อยเลยจ้าพี่น้อง มีแห้ง ของฝาก จาก ไสตะเพ็ง จากชุมพร
ชุมพร
จากชุมพรเด้อจ้าพี่น้อง จากป่าทองจันทร์จ้า ป่าทองจันทร์ป่าน้อย ขอบคุณหลายๆเด้อคุณป้า ที่ฝากของมาให้ตาเพ็งกับยายอาจ ไปลุ้นในกันเด้อพี่น้องว่าสิมีแม่งหยัง เพิ่นฝากอีหยังมาให้ยายอาจ ไปลุ้นในกันจ้า แกะแล้ว เปิดเด้อพี่น้อง ปาด แม่งหยังคือหลายแท้
มีหยังแหน่ยายอาจเบิ่ง
หลายคักหลายเนี่ยมีแต่ของยายอาจมักเลยพี่น้อง
กล้วยฉาบ
อันนี้ขนม
กล้วยฉาบ
กล้วยฉาบจ้าพี่น้อง นี่ก็ขนมอีกจ้า เบิ่งพี่น้อง ส่งเสือมาให้ยายอาจกับตาเพ็ง เบิ่งพี่น้อง พี่น้อง ปลาหมึกจ้า เต็มลังบักใหญ่เลยพี่น้อง อันนี้คืออะไร อันนี้ปลาทูมัน ปลาทูมันพี่น้อง สองถุง อันนี้คือ น้ำตาลก้อนพี่น้อง น้ำตาลก้อน พอดียายอาจจะได้กินกับข้าว เพิ่นส่งกะปิมาให้ยายอาจเฮ็ดกับข้าวนำ พี่น้อง กะปิแม่แดง กะปิกินเขาเลยวัน ขนมพี่น้อง พี่น้อง กล้วยฉาบจ้า เพิ่นส่งมาสองอย่างแบบหวาน กับแบบบ่หวานเนาะจ้า นี่แบบบ่หวาน อันนี้เป็นน้ำตาลก้อนพี่น้อง อันนี้ปลาทูมันจ้ะ
สามอย่างเป็นแบบเป็นแบบแจ่วแผ่น
พี่น้อง ปลาทูมัน อันนี้กะปิ นี่จ้ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นปลาหมึกเด้อจ้ะ นี่สิเป็นปลาหมึก เสื้อ เพิ่นส่งมาให้ยายอาจใส่ไปหาเขียด กับตาเพ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะคุณป้า ที่คือทอดยายอาจที่เป็นกำลังใจให้ยายอาจ ส่งของมาให้ยายอาจกับตาเพ่งกินเนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อค่ะคุณป้า เป็นกำลังใจให้ยายอาจ ยายอาจดีใจหลาย มาจากหาเขียดเมื่อยๆมาได้รับของฝาก ยายอาจเศร้าเมื่อยเลยจ้ะ <laughs> ขอบคุณอีกเทื่อนึงค่ะคุณป้า ให้คุณป้าลำลำรวยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อจ้า ให้เงินทองไหลมาเทมา จ้า ยายอาจก็สิจบคลิปรีวิวของฝากไว้ซ้ำนี่ละจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆอีกเทื่อนึงเด้อค่ะคุณป้า ส่งของอยากของกินมาให้ยายอาจกับตาเพ่ง
ของฝากอย่างหลายเนาะพี่น้อง มีแต่แนวยายอาดมัก <laughs> ไปหาเขียดคันบ่ได้ของหวานตุนไว้ก็มีแต่สั่นสั่นสั่น <laughs> โรคนักหวานพี่น้อง <laughs> ของตุน เสบียงเสบียงยายอาจไป หาเขียด
หาเขียดหากบ
เสบียงย่างป่าย่างทง <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขออวยพรให้คุณป้า สุขภาพแข็งแรง ค้าขายร่ำรวยทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้ร่ำรวย ร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเนาะพวกคุณป้าเนาะ ร่ำรวยถูกหวยถูกเบอร์ถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อคุณป้า <laughs> แล้วก็แบ่งมาให้ตาเพ็งใส่นำ <laughs> ตาเพ็งเอารางวัลที่สองก็ได้ดอก <laughs> ขอบคุณหลายๆครับ